สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม พศ 2566 ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันมาได้นะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่ Magician นะคะ การเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะนะ Magician เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดได้ งานค้าขายได้งานเซลล์ได้นะคะ หรือนะคะนะเรียกว่านักบรรยายได้เป็นหมอดูก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะ Magician เนี่ยเรียกว่ารู้รอบด้านนะคะ รู้ทุกอย่างค่ะ มีไอเดียดีนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของคำว่าโปรเจกต์งานสิ่งต่างๆ ในการวางแผนนั่นเองนะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเรียกว่ามีในเรื่องของความฝันที่ค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียวนะคะ และราชินีพระจันทร์เนี่ยอารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายนะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะดูลึกลับนะคะ บางครั้งถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่เรียกว่าเป็นผู้หญิงสาวสวยที่ค่อนข้างจะน่าค้นหาเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ อาจจะมีความหน่อยๆขี้น้อยใจนะคะก้าวไม้เท้านะคะ มีความกังวลนะคะภาวะพะวงก้าวไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของการงานนะคะ เรียกว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ บางคนงานเก่ายังไม่เสร็จสิ้นงานใหม่ก็มีเข้ามานะคะ การงานวันนี้โดดเด่นนะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ใหม่ๆนะคะ พัฒนานะคะตนเองมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะคะ การค้าการขายก็เรียกว่ามีความโดดเด่นด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะคะ แต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะ จะเป็นการเสริมโหงวเฮ้งให้กับตัวเอง หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะ เรียกว่าถ้าสายมูนี่สายพระโพธิสัตว์นะคะ หรือวันนี้นะคะนะอาจจะมีเรื่องของการสวดมนต์การรักษาศีลปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอันนี้เรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะ ชาววันอาทิตย์หาเงินเก่ง และดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน แต่คุณผู้ชายการเงินระวังจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยได้นะคะ หรือคุณผู้หญิงเนี่ยการเงินอาจจะหมดไปกับครีมเครื่องสำอางนะคะ การทำศัลยกรรมนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ อาจจะมีบ้างหึงหวงระแวงไม่ไว้ใจกันเท่านั้นเองค่ะ ส่วนคนโสดเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะมีเสน่ห์เลยทีเดียวนะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม มีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะ เหมือนที่บอกมีเสน่ห์แบบน่าค้นหานั่นเองนะคะ แต่บางคนเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีโอกาสได้พบรักเพศเดียวกัน หรือมักจะมีแต่คนที่เขามีคู่มีครอบครัวเข้ามาพัวพันนั่นเอง อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเป็นตกขาวฤดูขาวนะคะนะหรือว่าบางคนนี่เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกรวยไตอักเสบด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะไพ่หนึ่งถ้วยความสุขนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะบ่งบอกในเรื่องของความสุข หรือตัวชาววันอาทิตย์เนี่ยมีกำลังใจที่ดีจากคนรักจากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าไพ่ถ้วยเนาะกินเก่งทานเก่งนะคะ ในวันนี้ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชค ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข2มีเลข9และเลข1นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่ Strength นะคะ Strength เนี่ยเรียกว่างานหนักงานเหนื่อยเลยทีเดียวนะ ควบคุมจัดการดูแลนะคะ ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ รวมถึง Strength เนี่ยการงานเรียกว่าต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณที่ดีด้วยนะคะ ต้องรู้หลบรู้หลีก ต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าวันนี้ต้องควบคุมให้ดีนะคะสองดาบภาวะพะวงลังเลโลเลวิตกกังวลสงสัยนะคะ จะเอายังไงดีจะไปต่อจะพอดีไหมนะคะ จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์อย่างไรดีนะคะ สับสนว้าวุ่นเหมือนกัน10ดาบนะคะนะวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ หรือการงานเนี่ยเรียกว่าอาจจะเหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่เหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ บางคนเหนื่อยกับงานเบื่อกับงานท้อแท้เหลือเกินเหนื่อยกายเหนื่อยใจไปหมดนะคะ ยังไงก็สร้างพลังบวกให้กับตัวเองสร้างกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ เรียกว่าท้อไม่ได้ถอยไม่ได้ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบที่ทำอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะ พึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้นะคะ เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมากกว่านั่นเอง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันพูดคุยอะไรดูไม่ค่อยจะเข้าหูกันเลยนะคะ เรียกว่าวันนี้ก็ใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันก็แล้วกันลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันจะดีที่สุดนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ สุขภาพนะคะ วันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหลังปวดหลังปวดกระดูกสันหลังระวังของแหลมของมีคมด้วยนะคะ บางคนนี่ความดันไมเกรนขึ้นได้นะคะ เกิดจากความเครียดการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะไพ่ Chariot นะไพ่ใบนี้ต้องลุยต้องสู้อย่างเดียวนะท้อไม่ได้ถอยไม่ได้ด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบด้วยสิ่งที่เป็นอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าต้องใช้ความอดทนนะบางสิ่งบางอย่างมันเพิ่งอยู่ในช่วงของคำว่าการริเริ่มการเริ่มต้นนะคะ Chariot เนี่ยนักรบขุนศึก เพราะฉะนั้นนะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะ งานเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าใจคุณสู้นะใจคุณไม่ท้อนะคะ คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านไปได้ด้วยความลำบากยากเย็นนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้ถ้าเป็นไปได้หมอฟ้าแนะนำให้คุณบริจาคโลหิตนะคะ หรือทำบุญนะคะที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าวัดนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์ ให้ขอพรกับพระแม่นะคะนะพระแม่ทุรคานะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข8มีเลข2มีเลข0และเลข7ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคารราชินีเหรียญนะคะนะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะจะได้รับข่าวดีจะมีโชคเข้ามาจะมีการเงินที่ดีเข้ามาหรือสิ่งที่คุณรอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ8ถ้วยนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะเดินทางกลางค่ำกลางคืนเดินทางช่วงเช้ามืดนะคะหรือ8ถ้วยเนี่ยถ้าค้าขายอาจจะค้าขายอาหารโต้รุ่งได้นะคะเด็กถือดาบมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดงุนง่านใจนะคะบริวารลูกหลานนะคะอาจจะนำพาปัญหาเรื่องราวความหงุดหงิดมาให้นะคะวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องเครียดนะคะเรื่องที่ให้ต้องกังวลใจนอนไม่ค่อยจะหลับนอนดึกนอนดื่นนะคะบางคนนี่มีหลายๆอย่างให้ต้องคิดนะคะเรียกว่าคิดวกไปวนมาคิดแล้วก็ไม่ได้ปล่อยวางนั่นเองการงานมีความเหนื่อยมีความเบื่อมีความล้านะคะอยากจะปลีกวิเวกอยากจะอยู่คนเดียวไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครเลยในตอนนี้บางคนอาจจะกำลังสับสนอยู่นะเอ๊ะจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานดีไหมนะคะมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนแล้วกันนะ ส่วนการเงินเนี่ยนะคะหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่การเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับบริวารลูกหลานนะคะหรืออาจจะมีคนมาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือนั่นเองค่ะสุขภาพนะคะช่วงนี้ชาววันอังคารนะคะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆฟกช้ำดำเขียวด้วยนะคะเช่นมีดบาดด้วยแล้วก็สุขภาพเนี่ยเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะความดันไมเกรนหน้ามืดโรควูบอะไรพวกนี้นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยมันเรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะบางคนอยู่บ้านเดียวกันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนอนหันหลังให้กันก็มีนะคะด้วยอาจจะมีเรื่องเครียดนั่นเองนะส่วนคนโสดอันนี้เรียกว่าโสดสนิทเลยทีเดียวบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะราชินีเหรียญนะคะเรียกว่าเก็บให้ดีนะคะการเงินในช่วงนี้นะสี่เหรียญนี่ต้องเก็บต้องประหยัดต้องอดออมต้องมัธยัสถ์นะคะจะให้ใครหยิบยืมจะช่วยเหลือใครดูให้ดีก่อนคิดให้ดีก่อนนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องรัดกุมนิดนึงนะในวันนี้นะคะตัวเลขจากความฝันจะให้โชควันนี้ชาววันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กเด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กยากไร้มูลนิธิเด็กหรือว่าทุนการศึกษาเด็กอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข8มีเลข1และเลข4ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธไพ่1เหรียญดวงดีดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์รับโชคกันเลยทีเดียวนะคะเลข1หมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะหรือโอกาสสิ่งดีๆนะคะประสบการณ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะห้าไม้เท้าอาจจะมีบ้างความเหนื่อยความเครียดนะคะในช่วงนี้หรือห้าไม้เท้านี่เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวให้ต้องยุ่งวุ่นวายใจอีลุงตุงนางเกิดขึ้นนั่นเองนะคะไม่ว่าจะทำอะไร ในสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้มันมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างนะคะสี่เหรียญจะลงทุนทำอะไรก็ต้องรอบคอบก็ต้องระมัดระวังนะคะ วางแผนให้ดีจัดการให้ดีทุกๆอย่างต้องมีแผน1แผน2แผนสำรองเตรียมเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะการผิดพลาดนะคะ ส่วนการงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังมีความมั่นคงดีนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานอันนี้อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ แต่ส่วนการเงินนี้ค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า อาจจะหมดไปกับเรื่องราวเยอะแยะมากมายค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นจุกจิกเหลือเกินนะคะ รัดเข็มขัดนิดนึง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่ารักกันดีนะ แต่อาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนิดๆหน่อยๆนะคะ คนโสดอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ move on รักตัวเองมากกว่าค่ะ สุขภาพนะคะ ชาววันพุธจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้มวนท้องนะคะ ลมในท้องเยอะแก๊สในท้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยท้องอืดท้องเฟ้ออันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยบทสรุปของไพ่ชาววันพุธไพ่ Temperance นะคะ Temperance หมายถึงการเรียนรู้การฝึกฝนการพัฒนานะคะ ศักยภาพความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ เรียกว่าต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ เรียกว่าต้องปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ให้ทันกับเทคโนโลยีสิ่งรอบข้างนะคะ สิ่งสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเองนะคะ บางคนนี่มีดวงของการเดินทางด้วยนะ Temperance นะคะ เรียกว่าเดินทาง ชีพจรลงเท้ากันเลยทีเดียวในวันนี้ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคมีโชคจากการเดินทางนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข5มีเลข4และเลข7ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัส7ถ้วย ความฝันความหวังสิ่งต่างๆ อยากมีอยากได้อยากทำไปหมดเยอะแยะมากมายในช่วงนี้นะคะ7ถ้วยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลย แต่7ถ้วยเนี่ยบางคนช้อปปิ้งเก่งนะ อาจจะหมดไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ9ดาบเครียดนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นอนหลับหลับตื่นตื่นนอนผวานอนตื่นกลางดึกนะคะ แล้ว9ดาบเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของสุขภาพนะ สายตาแสบตาปวดตาความดันไมเกรนนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนั่นเองค่ะคิงไม้เท้าการงานจัดการวางแผนให้ดีนะคะ เรียกว่า คิงไม้เท้าเนี่ยการงานค่อนข้างจะเหนื่อยมีความรับผิดชอบสูงงานยุ่งงานเยอะนะคะ บางคนไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนต้องทำงานต้องคิดในเรื่องของงานต้องวางแผนในเรื่องของงานดูยุ่งไปหมดกันเลยทีเดียวในวันนี้นะส่วนในเรื่องของการเงินก็ค่อนข้างจะตึงวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีกันด้วยนะคะ เรียกว่าต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างความหึงหวงความระแวงความไม่ไว้ใจกันนะคะ ในช่วงนี้ เพราะบางคู่บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะทำให้ความรักมันอาจจะดูห่างเหินไปบ้างนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยคุยหลายคนนะคบหลายคนสับรางให้ไวนะคะ ไม่อย่างนั้นปัญหาจะเกิดได้ค่ะ สุขภาพเหมือนที่บอกนะคะนะ เรียกว่าความดันไมเกรนอาจจะขึ้นนะคะ โรควูบหน้ามืดอะไรแบบนี้นะคะ บางคนปวดหลังด้วยนะ ช่วงหลังช่วงเอวเกิดจากการนั่งนาน ยืนนานนะคะทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานมากจนเกินไปค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสราชินีดาบนะคะต้องลุยต้องสู้นะคะต้องอดทนนะคะเรียกว่าวันนี้ราชินีดาบขึ้นมานี่เหนื่อยนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลุยให้ต้องสู้ให้ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะไม่ต้องไปคาดหวังสิ่งใดว่าแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะต้องพึ่งพาอาศัยใครเลยนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะหรือว่าตนอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนั่นเองนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข9มีเลข9มีเลข5และเลข1นะคะชาววันพฤหัสวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสังฆทานอาหารของกินได้นะคะจะเป็นการเสริมดวงค่ะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันศุกร์บ้างนะคะชาววันศุกร์ Devil นะคะนะหมกมุ่นกิเลสตัณหาราคะเยอะแยะมากมาย Devil ปล่อยเงินกู้ได้นะเป็นเท้าแชร์ได้นะคะนะหรือขายลอตเตอรี่ก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับงานเทาๆธุรกิจสีเทาๆงานกลางคืนคนกลางคืนนั่นเองนะคะขอโทษนะ The Emperor นะคะนะการงานนะคะก็เรียกว่ามีความมั่นคงนะคะจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาส่งผลมามีอิทธิพลนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune นะคะบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่มากกว่าเดิมหรือ Wheel of Fortune เนี่ยหมายถึงโชคความดวงดีโอกาสสิ่งดีๆการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราบางคนเป็นโปรแกรมเมอร์ได้นะคะนะเรียกว่าบางคนหมกมุ่นอยู่กับงานที่ตัวเองทำหรือตัวเองรับผิดชอบนั่นเองนะเพราะว่า Devil ถ้าไปรวมกับไพ่สวยๆหมายถึงความหมกมุ่นนะคะกับงานกับสิ่งที่ตัวเองทำจนไม่ได้มีเวลาให้กับสิ่งรอบข้างหรือว่าคนรอบข้างคนในครอบครัวเลยนะคะเรียกว่าอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆบางคนนี่หมกมุ่นอยู่กับหน้าจอคอมเลยนะค้นหางานดูนู่นดูนี่นะคะนะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะแต่บางคนก็ต้องระวังนะคุณอาจจะติดเกมได้นะคะเป็นเฉพาะบางคนค่ะการงานโดดเด่นการค้าการขายนะคะธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้ทีมงานที่ดีคอย support คอยผลักดันด้วยนะคะส่วนการเงินมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะบางคนอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งมาสร้างบ้านนะคะสร้างโกดังนะคะนะสร้างอพาร์ตเมนต์อันนี้ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าอยากทำทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะส่วนในเรื่องของความรักบางคู่นี้เรียกว่าข้าวใหม่ปลามันกันเลยทีเดียวนะ happy มีความสุขค่ะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนอุปถัมภ์ก็แล้วกันนะคะสุขภาพนะคะใครที่ กินทานอาหารนะคะนะหรือชอบดื่มในช่วงนี้ระวังอาการแห้งอาการมึนเมาด้วยนะคะนะบางคนท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษได้นะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ 10 เหรียญโชคลาภความดวงดีโอกาสความสำเร็จนะคะกำลังจะมีเข้ามาแล้วนะประตูแห่งสมบัตินะคะนะประตูแห่งความโชคดีกงล้อแห่งความโชคดีก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้บ้านเลขที่ทะเบียนรถจะให้โชคค่ะตัวเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข4มีเลข0และเลข0นะคะหรือขอพรนะคะในศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะขอพรกับพระราหูก็ได้นะชาววันศุกร์วันนี้นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์5ดาบดูเครียดดูอึดอัดนะคะในวันนี้5ดาบเนี่ยหมายถึงปัญหาความกดดันกับสถานการณ์กับสิ่งรอบข้างนะคะ2ถ้วยแต่ก็เรียกว่าจะได้กำลังใจที่ดีจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะหรือว่าอาจจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่ได้คู่หูได้บัดดี้ได้ที่ปรึกษาใหม่นะคะไพ่เดทนะคะจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับลี้ลับนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นหรือไพ่เดทวันนี้อาจจะมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายเข้ามาเลยทีเดียวนะบางคนจะมีในเรื่องของคำว่างานบุญนะคะทำงานบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตายได้หรือว่าอาจจะมีข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนั่นเองนะคะการงานวันนี้อาจจะมีเรื่องเครียดเข้ามาเรื่องให้ต้องอึดอัดนะคะหรือว่าอาจจะแบบรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะบางคน5ดาบเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานกับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเราเพราะฉะนั้นต้องรู้จักคำว่ายืดหยุ่นบ้างนะคะอย่าตึงจนเกินไปนะคะในเรื่องของงานส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักนะคะจากคุณพ่อคุณแม่จากกัลยาณมิตรที่ดีนะคะแต่ชาววันเสาร์บางครั้งนะคะเรียกว่า เขาเรียกว่าไม่ง้อเนาะไม่ขอใครกินนะคะหนี้สินนี้ต้องระวังด้วยนะชาววันเสาร์บางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันงอนกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันค่ะส่วนคนโสดอันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะสุขภาพนะคะบางคนนะคะเรียกว่าอาจจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพนิดนึงใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกนะหรือว่าถ้าโดยรวมเนาะพวกดาบเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกระดูกเข่าข้อนะคะปวดบ่าปวดไหล่ช่วงต้นคอนะคะบางคนต้องระวังโรคกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมอะไรพวกนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหาแคลเซียมทานนิดนึงนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ ไพ่ Justice นะคะบางสิ่งบางอย่างคุณไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเข้าไปรับรู้ในทุกๆเรื่องราวนะคะเพราะว่าไพ่ Justice เนี่ยนะคะเรียกว่าบางครั้งนะคะตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานหรือว่าจากใครบางคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรียกว่าปิดหูปิดตาตัวเองบ้างนะคะความยุติธรรมมีจริงนะคะแต่ว่าก็ต้องรอเวลานิดนึงนะคะนะเรียกว่า Justice นี้บางทีคือไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวปัญหาไม่อยากจะเข้าไปตัดสินไปยุ่งวุ่นวายกับใครเลยแต่ด้วยหน้าที่นั่นเองนะ ชาววันเสาร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่า ให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตายนะคะ หรือว่าใส่บาตรนะคะนะกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรสัมมาอาชีพทั้งหลายด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ มีเลข 5 มีเลข 2 มีเลข 3 และเลข 1 ค่ะสำหรับเช้าวันเสาร์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ